นี่คือแม่ของชบาแก้วนะครับ ลูกสาว KF72 แม่เขาเป็นแม่ แม่ไทย แม่พื้นเมืองธรรมดานะครับ ลักษณะสีออกจะเป็นสีขาวเปลือกนะครับ บ่ได้แดง แต่ว่าเครื่องดำบางส่วนนะครับ ภาษางัวเขาเจ้าเอิ้นเอิ้นอิหยังมันบ่ได้ดำทั้งหมด นี่นะครับ นี่คือแม่เขา คอกแฉะนะครับช่วงนี้ ชบาแก้ว นี่ลูกสาวเขานะครับ ลูกสาว KF72 น้องชบาแก้ว แม่ลูกนะครับ เบิ่งแม่ ชัดๆนะครับ แม่เป็นงัวสีขาวเปลือกนะครับ บ่ได้แดง อันนี้คือผลงานการจ่ายลูกนะครับ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สี่นะครับ แม่นี่ให้เพศเมียสามตัวติดต่อกันนะครับ แม่ชาไทย